คุณใบเตยสุธีวัน
โอ้โหสาวใบเตยอาร์สยาม
ใช่ คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็โดนเรื่องของ Forex3D เป็นประเด็นอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวฉันจำได้ว่าเขาพาลูกกับแม่เนี่ยไปเที่ยวสิงคโปร์ไม่ใช่เหรอ
คืออันนั้นอะล่าสุด แต่ว่าคือก่อนหน้านั้นที่บอกว่ามีการแบบว่าโยงว่าเฮ้ยเกี่ยวกับ
อ๋อ
Forex3D หรือเปล่า แล้วสาวใบเตยออกมายืนยันกับ DJ Man ว่าอ๋อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้นนะ
ใช่
ทีนี้เนี่ยเราก็มีการรอว่าเฮ้ยจะมีการเรียกตัวหรือไม่อะไรยังไง ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการเรียกอะไร
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีรายชื่ออยู่
อืม
แต่ว่าล่าสุดค่ะอย่างที่คุณบอกเลยว่าคุณใบเตยเนี่ยบินลัดฟ้าไปที่สิงคโปร์ไปพร้อมลูกสาวเนี่ยไปเที่ยวแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็แบบเฮ้ยช่วงนี้
สงสัยไง
เนี่ยมันไม่มีการเรียกก็จริง หรือว่ารอสอบเพิ่มเติมบางประเด็นก็จริง แต่ว่าคือมันเป็นการหลายคนตั้งคำถาม แบบนี้คือหนีไปหรือเปล่า
สถานการณ์แบบนี้ควรไปเที่ยวเหรอ
หลายคนแบบตั้งคำถามแบบนั้น
อืม ใช
เหมือน่กับว่าเฮ้ยตอนนี้คุณจะอยู่รอดูคดีนี้ก่อนไหมว่าจะจบลงอะไรยังไงทีนี้
ค่ะ
หลายคนก็แบบว่าเอ้ยมันไม่ควรจะไปเที่ยวสิงคโปร์ตอนนี้หรือเปล่า
อืม
ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ นานา ล่าสุดค่ะสาวใบเตยเนี่ยก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวก็มีการระบุชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่า ที่ไปสิงคโปร์ทริปนี้เนี่ยไปเพื่อคุณแม่แล้วก็ลูกสาว เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำในปีนี้ตั้งแต่ต้นปี เนื่องจากแม่เขียวเนี่ยอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับหลานนานมาก แต่ด้วยที่แม่เขียวเนี่ยป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับข้อเข่า คือคนที่ป่วยโรคนี้เนี่ยก็จะเดินไม่ค่อยไหว
เดินไม่ค่อยสะดวกอืม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้น ก็เลยอยากรีบพาแม่เนี่ยไปเที่ยวอยู่กับหลานอย่างที่ตั้งใจ อยากทำให้คุณแม่เนี่ยมีความสุขที่สุด ไม่อยากจะมันต้องนั่งเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่แล้วแบบจะพาหลานไปพร้อมกันไปเที่ยวไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ
ต่อให้ท่ามกลางมรสุมชีวิตรายล้อมอะไรต่างๆ มากมาย ก็ไม่มีอะไรเทียบเท่าเจตนาอันยิ่งใหญ่ในความรักที่มีต่อคุณแม่และต่อลูกของเราได้เลย